อืม อะไร นี่ อืม
คุณหนูลูก
อะไรนะ คุณหนู
คุณหนูลูก
ว้า ยยิ้มหน่อยครับ ยิ้มหน่อยครับ
อื
เฮ
ม้
ย
อารมณ์ดีจังเลยนะวันนี้หนูอ่ะ
แฮ่ แฮ่ อารมณ์ดีแล้วเหรอ
อิ่มแล้วใช่ไหม
เออ
อิ่มแล้วใช่ไหมลูก
แฮ่ แฮ่ อิ่มแล้วครับ อิ่มเลยอารมณ์ดีครับ
อิ่มแล้วนอนอิ่มแล้วด้ว
เออ
ย มันเคี้ยวอ่ะลูก
คุณหนูอิ่มแล้วเหรอคะ
อะปุยปุยดิ
ปุยปุย
เอ้
โอ้